เปิดตัวหนังสือภาพ A Life in Shadows ที่รวบรวมภาพถ่ายความงดงามของศิลปะหนังตะลุงโดยฝีมือช่างภาพระดับโลก คอนสแตนติน คอนโซวิติส ปรมาจารย์ผู้ทรงอิทธิพลในวงการถ่ายภาพสารคดีหนังตะลุง ที่ใช้เวลากว่า 20 ปีในการบันทึกเรื่องราวของศิลปะแขนงนี้ หนังตะลุงคือศิลปะอันเป็นเอกลักษณ์ที่เชื่อมโยงวัฒนธรรมอันหลากหลายในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไว้ด้วยกัน ซึ่งคอนสแตนติน คอนโซวิติส ช่างภาพชาวออสเตรเลียที่มีความหลงใหลในศิลปะแขนงนี้ได้จัดงานเปิดตัวหนังสือภาพ A Life in Shadows ที่รวบรวมภาพถ่ายขณะที่ออกเดินทาง ไปบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับวิถีชีวิตของบุคคลผู้อยู่เบื้องหลังวัฒนธรรม การแสดงหนังตะลุงอันเก่าแก่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พร้อมจัดนิทรรศการภาพถ่ายให้ได้ชมกันที่ งานเทศกาลหุ่นโลกครั้งที่ 27 Harmony World Puppet Innovation 2024 ซึ่งจัดขึ้นที่องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ National Science Museum ปทุมธานีค่ะ
The NSM Museum in Bangkok, and thank you to Khun Nimit and everyone at Harmony World Puppet Innovation Festival, and of course everyone at NSM for inviting me. It is really good to see so many cameras. I'm on the other side now, so this is the book, A Life in Shadows, out now through River Books, and we're going to be doing another event in Songkhla on the 30th of November, and the big event will be at December 14 at River Books. So yeah, this is the book, and maybe I will show you some photos, and if you have any questions, some of the beautiful artistry inside. Yeah, of course, Wat Bandon and Nang Yai, and yeah, many, many beautiful photos. So if you want me to speak about something specifically, please ask.
จะให้ผมแปลของเขาโอเคผมคิดว่าจะโอเค คนสุดที่บอกว่าขอบคุณมากที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยแล้วเทศกาลหุ่นโลกที่นี่แล้วองค์การ Harmony Puppet ด้วยครับ ที่จะชวนเขามาที่นี่ แล้วก็จะมีพิธีเปิดหนังสือของเขาที่ชื่อ A Life in Shadows อันนี้เป็นหนังสือเกี่ยวกับหนังตะลุงหนังใหญ่ไม่ใช่เฉพาะประเทศไม่ใช่แค่ประเทศไทยแต่ว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อินโดนีเซียกัมพูชา ประเทศไทยมาเลเซียด้วยในหนังสือนี้ก็มีรูปสวยๆหลายรูปที่คนจะเห็นแล้วก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับ วัฒศิลปวัฒนธรรมนี้ครับ แล้วเขาดีใจมากที่จะเห็นหลายคนที่มาที่นี่ นอกจากนี้จะมีพิธีเปิดที่สงขลาในวันที่ 30 30th was it?
30.
วันที่ 30 พฤศจิกายนนี้ครับ แล้วก็จะมีอีกงานหนึ่งที่เป็นวันที่ 14 ธันวาคม 14th of December, correct?
14 December at River Books, yeah.
โอเค 14 ธันวาคมนี้ที่ River Book ที่กรุงเทพครับผม
Let me just maybe explain a little bit about the photo behind me. And this is a puppet master from East Java. And I asked him while we were talking that to please hold his puppet as it was his baby. And he turned to me and says, "It is my baby."
รูปนี้อันนี้เป็นอาจารย์ที่อยู่ที่อินโดนีเซียที่เกาะจาวาตะวันออกแล้วเวลาเขาถ่ายรูปคอนสแตนตินบอกเขาว่าเขามองหุ่นเหมือนเป็นลูกของเขา อาจารย์ตอบว่าเป็นลูกจริงๆ
And maybe an explanation on that photo on the right-hand side is a traditional Balinese offering for the gods of shadow theatre.
อันนี้ที่เกาะบาลี อันนี้เป็นวัฒนธรรมที่นั้น อันนี้มันกับศาลพระภูมิที่อันนี้เป็นเทพแห่งหนัง แล้วเขาจะไหว้ศาลนี้เหมือนเราจะไหว้ครู
Ritual is very important in shadow theatre. So
มันสิ่งที่สำคัญในหนัง
always you have an offering before a performance. You do it on a special occasion. You do it when somebody has passed away, at a wedding, at a newborn child. And there's always an offering of flowers, of food, of drink, and incense, of course, yeah.
ก่อนการแสดงทุกครั้ง หรือถ้ามีอะไรเกิดขึ้นที่พิเศษอาจจะเป็นคนแต่งงานกัน หรืออาจจะเป็นคนที่เสียชีวิต หรืออาจจะมีลูกที่คลอดมา จะมีพิธีแบบนี้ แล้วทุกครั้งจะมีดอกไม้ จะมีอาหาร จะมีเครื่องดื่ม แล้วจะมีจะเผาธูปด้วยทุกครั้ง
And look, everywhere that I've gone, I've been treated as a friend or as a guest with a lot of love and affection. And I've eaten so much Thai food <laughs> and lots of tea and coffee and nothing short of phenomenal. So the hospitality was something that I'd never experienced anywhere.
อ่า ไม่ว่าไปไหนก็ได้เขาทุกคน ให้เขาเป็นเพื่อน ให้เขาเป็นคนในครอบครัวกัน แล้วเขาให้อาหารกินเยอะชาดื่มเยอะกาแฟดื่มเยอะแล้วเขารู้สึกดีเพราะว่ามี มันเป็นสามัคคีแล้วก็เป็นการดูแลที่ดีมากแล้วเป็นสิ่งที่ประทับใจครับ
Lots of kanom jin, lots of southern Thai food, yeah, very spicy stuff. So it's been a pleasure to meet everyone, and I learned a lot of things about myself. So I'm not sure how much more I can actually say, but yeah, maybe you can add something, Stephen, but we've been working on this together for a while, so.
เขายินดีมากที่จะมีโอกาสแบบนี้เพราะว่าเขาได้ความรู้เกี่ยวกับตัวเองมากจากได้ความรู้เกี่ยวกับ หนัง แล้ว เขาทำงานแบบนี้มานานมากอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเป็น 23 ปี เลยเขาเปลี่ยนตัวเองเขาปรับตัวเองเวลาเขาได้ความรู้จากศิลปวัฒนธรรมที่มีความอายุเป็นพันปีครับ
And finally, please invite to come see the
Yeah, I mean, please come and see the exhibition. I think that's what the gentleman said. There's lots and lots of photos here, and they'll be here until the end of the festival. There'll be some photos down in Songkhla as well, and also at River Books. And a few years ago, I had a really, really big exhibition at the RCAC in Bangkok. So lots and lots of beautiful stuff to look at. And of course, some beautiful puppets. And Kun Fluk is actually making some stuff over there. So yeah, please have a look around, buy some books if you feel <laughs> like it. And yeah, thank you for coming. And yeah.
เชิญชมดูในนิทรรศการนี้ครับเรามีรูปภาพจากหนังสือแล้วก็มีหนังใหญ่มีหนังตะลุงและมีอาจารย์ฟลุกที่กำลังสั่งหนังตะลุงนี้จะเห็นวิธีที่เขาทำมันน่าสนใจมาก แล้วก็ จะมีภาพที่จะอยู่ ในนิทรรศการนี้จะอยู่ที่นี่ถึงวันที่ 17 ครับ แล้วก็จะมีที่ สงขลาจะมีเวลาเรามีพิธีเปิดที่นั้นแล้วที่ River Books ด้วยครับผมแล้วก็ อ่ะแค่นั้นเขาดีใจมากขอบคุณมากครับที่มาที่นี่ครับสวัสดีครับ
Audio Jungle.